สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็อยู่บน YouTube นะครับบนคอมนะครับผมจะมาแนะนำวิธีการดูนะครับว่าเราเคยไปคอมเมนต์ไว้ที่คลิปไหนบ้างนะครับวิธีการดูนั้นไม่ยากมาดูกันเลย อย่างแรกให้เพื่อนๆเปิดเข้ามาที่เว็บ YouTube ให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม จากนั้นสังเกตตรงเมนูทางด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับถ้าเกิดของเพื่อนๆคนไหนนะครับเป็นแบบนี้อยู่
Nope.
ก็ให้กดไปที่เมนูขีดๆ3อันตรงนี้1ที จากนั้นให้กดไปที่ประวัติการเข้าชมนะครับที่เป็นรูปนาฬิกาและมีลูกศรย้อนกลับตรงนี้
Okay.
และในหน้านี้นะครับให้สังเกตตรงแถบด้านขวามือตรงนี้ได้เลยเขาจะมีเมนูหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าความคิดเห็นนะครับหรือคอมเมนต์นะครับให้กดเข้าไป และในส่วนของตรงกลางตรงนี้ก็คือคลิปที่เราเคยไปคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นไว้นั่นเองในตัวอย่างตรงนี้ผมจะมีอยู่2คลิปนะครับที่เคยไปแสดงความคิดเห็นเพื่อนๆสามารถกดที่ตรงรูปเพื่อเข้าไปดูคลิปนั้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขคอมเมนต์ของเราได้เลยโอเคลองนำไปทำกันดูนะครับมีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปและก่อนปิดคลิปก็อย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ